I get to next review. Present the video bro.
บ่อยๆตั้มกินน้ำหน่อย
จัดไป เดี๋ยวมา
ทำแบบนี้ทุกๆบ่ายโมงเลย
โอเคกลับมาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกฮอนเดี๋ยวนั่งโง่ๆอีกชั่วโมงครึ่งก็จบแล้ว
กลับมาแล้ว
โอเค อย่าลืมลบทุก
I get to next review at
อย่างที่มึงเคยโพสต์มาตลอด 12 ปีด้วย <laughs> พวกมึงจะไปกลัวอะไรนักหนาวะพี่หนวงมันไม่ทำอะไรมึงหรอกถ้ามึงไม่ทำตัวปัญญาอ่อนน่ะ มึงก็รู้ว่าคนออกรายการพี่หน่วงเยอะกว่าคนโดนโจมตีด้วยฮิปโปโปต่อปีซะอีกเราจะโดนดูดเข้ารายการเมื่อไหร่ก็ได้
no
รายการพี่หน่วงเขาเป็นกลางเว้ยถ้ามึงไม่ได้ทำตัวให้ใครเดือดร้อนหรือว่าเป็นขยะสังคมเขาก็ไม่ดูมึงไปหรอก
help ครับ
แต่ถ้าคิดในแง่ดีพี่หน่วงก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้คนสนใจถึงปัญหา
ละมังนะ
และช่วยให้สังคมของเราปลอดภัยจากคนเลวมากขึ้นนะ เอาล่ะก็ดูเหมือนว่าต้องจะสำนึกแล้วเพราะฉะนั้นพี่จะให้ต้องเลือกอยู่สองทางนะ
ฟังผ่านไปนะ
หนึ่งต้องจะโยนตัวเองให้โซเชียลกิน
แล้วก็แค่นี้แหละ
หรือต้องจะแก้ไขเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
เราต้องลดเสียงหน่อยฮะเพราะว่าไม่งั้น
จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับพี่ดวง ดีมากน้อง
เดี๋ยว คุณ ไม่ได้ยินเสียงผมอีก
โอเคกูหิวข้าวแล้วเดี๋ยวกูไปร้านไก่ลุงน้อยจะเอาอะไรมา
แต่อย่าสนใจด้านบนนะ โอ้ใช่
เอ้ยมึงจะไปไหนนี่ยังไม่พ้นบ่ายสองเลยนะ
อี เก็บผม
กูก็แค่ไปซื้อไก่มันจะเกิดอะไรขึ้นได้วะ
กล่อง
แล้วถ้ามึงเผลอเดินไปสะดุดขาคนพิการขึ้นมาล่ะหรือเจอแฟนเก่าสมัยม.ต้นมึงอ๋อแบบนั้นเป็นเรื่องแน่นอนใช่เลยดราม่าโลกแตกแน่นอน
ก่อนนะอู้ วะสมะเลกุม โอ้ใส่ไปเสียลิมันโต เมโอมาโอเมโอเอวมังโกมังโก
มึงชีวิตนี้กูไม่เคยทำตัวปัญญาอ่อนพี่หนุ่มมันไม่มีเหตุผลต้องมาขยี้กูหรอก นั้นถ้ามึงจะออกไปก็อย่าลืมใส่เสื้อกันหนวดที่พ่อมึงซื้อให้ด้วยละกัน โอเคโอเคโอเคงั้นฝากหยิบน้ำมันดีเซลมานี่
ไม่ มันสูบเงินซะ มาสูบเงินซะแห้ง้เลย
โอ เนี่ยแหละสุดยอดไก่ ลุงน้อยป้าสีผมเอาสะโพกสองข้าวเหนียวสี่เหมือนเดิมเลยนะ อ๋อวันนี้มาเร็วดีนี่หนูนายนึกว่าจะมาเย็นเหมือนเคยซะอีก
เอาล่ะเรามาเริ่มเลยโอมานี Let's go bro
วันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกะว่าจะกินรวบยอดไปเลย
มาขอโทษทีฮะ
แค่ผมเพิ่งเห็น
เจอไซหน่อยโอ้
นี่มันตอนบ่ายโมงกว่าลุงไม่ใส่ชุดกันหนวงเหรอ
ไปใหญ่ไปใหญ่ไป
อ๋อก็ชีวิตลุงก็สงบดีไม่ได้มีดราม่าไม่ได้มีเรื่องอะไรให้พี่หนวงต้องดูดไปทำรายการลุงก็เลยคิดว่าไม่ต้องใส่หรอกไอ้ชุดนั่นนะ
อาลัมซัมซัม อาลัมซัมซัมโอกุลิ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 ลัมซัมซัม
<laughs> ใช่เลยลุงไอ้เพื่อนผมมันชอบขี้ป๊อตผมก็บอกมันแล้วพี่หนวงไม่ทำอะไรหรอกถ้าเราไม่ปัญญาอ่อนน่ะ
เอชอบกดไลค์ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์แล้วก็ชอบ แล้วกด subscribe
พูดถูก วันนี้ลุงแถมให้เลยอีก2 ปีกินเยอะๆจะได้โตไวๆนะหนูนาย
เลิกต่อได้แล้ว
อ๋อลุงใจดีเกินไปแล้ว นี่แหละทำไมร้านไก่ย่างลุงคือสุดยอดในใจผมเสมอ
โอ้ได้เลยโอ้ฟิกตัวเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สีเอ้ยช่วยตักข้าวเหนียวสีให้หนูนายหน่อยสิจ๊ะ เอามือเหี่ยวๆของแกตักเองสิว่าฉันเบื่อแล้วที่ต้องมาย่างไก่ดำๆของแกฉันจะไปอยู่กับสตีเฟน
หอมมันเหนือ
สี นี่เธอนอกใจฉันจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้เราทำ
ฉันนอกใจแกมา 3 อาทิตย์แล้วเรานั่งระห่ำตุ้มๆกันอยู่ในห้องครัวแกยังไม่รู้ตัวเลย
ระยะทางได้แค่นี้ฮะ ก่อนที่คนขับเราจะ
นั้นเสียงแปลกๆเมื่อคืนก่อนก็คือแกกับสตีเฟนสินะ
ใช่ฮะ
นั่นไม่ใช่สตีเฟน
เดียว
แต่เป็นแดเนียลลูเทอร์และไมก้าต่างหาก
เอาขานวดเลย
โอเค
ดูเหมือนว่าเวลาของลุงจะหมดแล้วหนูนาย
โอเคเดี๋ยวรอสคริปต์ตอนที่
ไม่ลุงมันยังมีเวลาแค่พันไว้ลุงเอาหมวกกันหนวงผมไป
นั่นเลยนะฮะ แป๊บเดียวเองมันขับยากแล้ว
ลุงไม่อยู่แล้วก็อุดหนุนร้านไก่อื่น แบบที่อุดหนุนร้านลุงด้วย
เปลี่ยนสนามแป๊บ แต่ที่จริงอยากซื้อฤดูกาลแล้วแต่ไม่มีเงิน
นี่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 ดูนี่ดูนี่ดูแชทที่เมียคุณคุยกับชู้นะ
ดิ
ไม่น่าเลือกมันมาเป็นผัวเลย
โอ้ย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 ทีครับผมนวดขาให้คุณใหม่มัมเลย
โง่ชิบหาย ก็ด่ากันอยู่นะ
ไปเลยโอ้จะว่าไปมีโปเตโต้ เอามันเพิ่ม โปเตโต้ขึ้นมาด้วย
อย่าเลยเว้ยนายกูรู้ว่าร้านไก่ย่างนั้นเลี้ยงมึงมาแต่อย่าโยนอนาคตมึงไปแบบนั้นสิวะ พวกมึงจะพูดอะไรก็ได้ แต่ไอ้ผมสวยนั่นมันขโมยรอยยิ้มในชีวิตกูไปแล้ว และกูจะไม่หยุดจนกว่ากูจะเอาสิ่งที่มันรักไปบ้าง มึงจะทำยังไงนะ กูจะเผารายการมันด้วยโมโลทอฟค็อกเทลและหนีบจมูกมันด้วยกุ้งแม่น้ำนนท์
เอ็ม นั่นแหละ
แต่พี่หน่วงทำรายการมาหลายปียังไม่มีใครหยุดพี่หน่วงได้เลยนะ
อัลสลามอะลัยกุม อาสากุมาลากุมาลากุมาลาสเปเซล
กูเนี่ยแหละที่จะเป็นคนหยุดรายการมันเอง
เอาล่ะผมจะมาบอกเบื้องหลังนะ
นั่นแหละดิ้นอย่างนั้นแหละพี่หน่วงชอบ มึงรู้ใช่ไหมว่านี่มันโคตรปัญญาอ่อนเลย
โอ้ใช่แล้วผมจะไป ดู
อ่อนแน่นอน
ว่า
นี่ทุกคนทุกคนผมมีเหรียญสองเหรียญและเมื่อไหร่ที่ผมโยนเหรียญสองเหรียญนี้ไป ทั้งสองเหรียญจะเรียงกันเป็นเส้นตรงดูนะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ดูดิดูดูมันขนานกันมันขนานกันเป็นเส้นตรงเลย
ขอโทษทีนะ พอดีมีเสียงรบกวนทั้งลมแล้วก็
โอ้
มีเสียงไอจากผม
คุณแม่ครับ มีอะไรจะบอกลูกชายวัย38
เดี๋ยวเรามาโหลดใส่กัน
แม่โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วหางานทำสักทีเถอะลูก หนูก็กำลังวิ่งตามฝันของหนูอยู่ตายซะไอ้ผมนุ่มสลวย
Let's go
พี่หนูทำให้แม็กรู้สึกอับอายและต้องได้รับผลกรรม
Let's go.
คาถาเพลิงโอลิมปัส ก็คิโนจิสึ ธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก ฮ่าโดนเผาเลยโอ้โห ปล่อยพี่หน่วงไปนายมันไม่คุ้ม
เอิ่ม
ไม่จนกว่ากูจะเอากุ้งหนีบจมูกมัน ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีกลุ่มเยาวชนพยายามจะฆ่าผมด้วยซีฟู้ดอยู่นะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับพูดคุยกับพวกเขากันหน่อยนะครับ
อุ้ย
โอ้ยแย่แล้วเรากำลังจะออกรายการพี่หน่วง
ปิดไฟ อุ้ย
ไอ้นายไอ้นายตื่นเร็วเราต้องรีบออกไปจากที่นี่พี่หน่วงมันเอาฮอนไป
โอ้ คาถาโอลิมปัส ได้เวลาตึงเตอตึงเตอ
นี่พวกมึงเอาไก่ย่างกูไปไม่พอยังจะเอาเพื่อนกูไปอีกเหรอ
<laughs> ตอนนี้เพื่อนของเจ้ากำลังถูกบดขยี้ในช่วงแรกของรายการ
ล
ชัน
จงฟังและปลาบปลื้มเขาไม่ใช่ตุ๊กแกที่โดนดูดขึ้นมา
ปะลาลา
พวกเราไม่ใช่
เรียบร้อยกระถาไฟแตกปูม
เลือก คุณทีมงานถ้าไม่เอาผมออกรายการก็ปล่อยผมเป็นจ้าผมโดนอยู่มา6 ปีเดียว ต้องขอโทษด้วยเรื่องของคุณปัญญาอ่อนแต่ไม่ตลกพอสำหรับพี่หนวงพี่หนวงจะเก็บไปกินทีหลัง นั่นขาผมทีเถอะ
เออดูเหมือนจะหมดช่วงแรกแล้วต่อไปก็ตาม
กลับมาเลยลูก
ลาลาลา
เย่เร็วพวกแขกรับเชิญมันหลุดออกมา
ลา ลา
จงนิพพานตัวเองซะ
จงนิพพานตัวเองซะปุ๊บ
นั่นแหละต้นน้ำตบมันเลยตบมันนอนแย่งตัวฉันเลย
ดีดี
ปลอดภัยแล้วไอ้น้องชาย และนี่มันอะไรอีกวะเนี่ย
บุ
ดูเหมือนว่าพวกแขกรับเชิญกำลังรวมตัวก่อกบฏ เอ้ยโยโย่ฟังดิพี่น้อง นานพอแล้วที่เราจะต้องอยู่อย่างลับๆซ่อนๆจากไอ้จอมเสือกเรื่องชาวบ้านนั่นโย่
อะไร แม่เจ็บแป๊กใช่ไหม
จะคุยผู้หญิง 7-8 คนที่ไม่ใช่เมียกูก็เรื่องของกูบอกว่า
โอเควันนี้ ยาวนิดนึงแต่ก็ไม่ได้พูดเลยมาก
สีกาชาวบ้านก็เรื่องของอาตมาบอกว่า
Goodbye นะครับ Goodbye goodbye
ไอ้เหี้ย
yeah
ถ้าเราจะ หลอกกอบผู้ชายแดกดูดยากระทืบ
and a good night.
เมียเลี้ยงพิษบูขย้ำหัวเด็กมันก็เรื่องของเราบอกว่าโย่
I get to next review. Goodbye bro.